We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ พี จี Game นะครับของเว็บ BioBet เจ็ดแปดเก้า นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมนะครับจะมาเล่นเกมของค่าย พี จี นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็มีครบทุกเกมนะฮะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับที่เว็บนี้เว็บเดียวเลยนะครับ ตามโลโก้นะครับ ฝากไว้กันด้วยนะสำหรับ BioBet เจ็ดแปดเก้า นะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันนะผมจะเล่นเกมไหนนะฮะโอเคครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสล็อต พี จี นะครับนั่นคือเกม Medusa นั่นเองนะครับอ่า โอเคครับผมมาในเกม Medusa นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นเพื่อได้ดูกันนะครับก็เกมนี้นะฮะไม่แปลกอะไรนะครับมาดูการเริ่มต้นสูงสุด นะฮะ เริ่มต้นนะที่ bet หนึ่งบาทสูงสุดที่ หมื่นห้าพัน เลยนะครับเราก็สามารถปรับเลือกเล่นได้ตามความต้องการของผู้เล่นเลยนะครับแต่ว่าด้วยทุนสามร้อยแบบนี้เดี๋ยวผมจะขอ เล่นที่ประมาณ bet หกแล้วกันนะครับ ตารางการให้คะแนนนะฮะเกมนี้นะครับจะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายนะครับเริ่มที่รูปแบบการเล่นแรกนะฮะมันจะเรียกว่าเมื่อเราปั่นไปมันจะมีสิทธิ์ได้เหมือนเป็นสิทธิ์ลุ้นได้ รับโบนัสนะฮะมันเป็นเหมือนต้องสุ่มเลือกนะครับเป็นตัว control นะเราก็เลือกนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเล่นได้ทั้งสามอย่างเลยนะครับมันจะสุ่มให้เราเนี่ยครับแล้วก็เกมนี้นะฮะจะมีรอบการเดินนะฮะรอบการเดินคือเมื่อเราเดินไปแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะจะมีสิทธิ์ได้เข้าใกล้เมดูซ่าขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเมื่อเข้าใกล้เมดูซ่าแล้วเนี่ยเราจะได้ต่อสู้กับเมดูซ่านะครับเพื่อที่จะ รับตัวคะแนนเพื่อเข้าไปในฟีเจอร์ของ free spin นะครับ โอเคแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรสามเพชรนี้นะครับถ้าเราโจมตีเมดูซ่าครบหนึ่งครั้งจะได้หนึ่งเพชรนะครับ โจมตีเมดูซ่าครบสามครั้งนะครับจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปต่อสู้กับเมดูซ่านะครับแต่แต่ว่าจะสู้ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับอ่าเขาเรียกว่าตรงคะแนนตรงนี้นะครับถ้าได้เป็นอาวุธที่ไว้ใช้ต่อสู้ที่จะเป็นคบเพลิงนะครับ เป็นดาบนะครับเป็นโล่นะครับเป็น อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอาวุธนะฮะเป็นลูกตุ้มอย่างนี้ก็จะสามารถได้ฟันเมดูซ่านะฮะเมื่อเมดูซ่าตายเนี่ยก็ได้เข้าไป free spin กันเลยนะบอกเลยว่า free spin เกมนี้มันเถื่อนมากๆนะครับ โอ้เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ มาเลยฮะ ก็ใครไม่เคยเล่นก็ ลองดูนะครับ เกมนี้ผมว่าเล่นไม่ยากและเข้าใจง่ายด้วยนี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะเมื่อได้เรียกว่าโจมตีเมดูซ่านะครับ ก็จะได้เพชรมานะครับ แต่ถ้าเมื่อได้เพชรมาแล้วครบเก้าเดินทั้งกี่ก้าวเอ่ย ผมว่าน่าจะสิบเก้าหรือเปล่า สิบสอง เก้าหรือเปล่า ตรงนี้นะฮะ ก็จะเรียกว่าตัดออกไปเลยนะครับ มันจะเหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ โอเคครับผมไปกันต่อฮะ สวยครับผม ตอนนี้เมดูซ่ามานะฮะ อย่างนี้เราได้โจมตีเมดูซ่านะครับ เมดูซ่าจะไม่ได้ทำอะไรเรานะครับ แต่ถ้านะครับ ถ้าเมดูซ่าโจมตีเราเมื่อไหร่เนี่ย เพชรที่เราสะสมมาตรงนี้จะหายไปทันทีนะครับเพื่อนๆ เอาเมดูซ่ามาอีกแล้วครับ แบบนี้เนี่ยเมดูซ่าโจมตีเรานะครับ โอ้หายไปเลยเนี่ยเพชรอย่างที่ผมบอกนะครับ เราต้องได้เขาเรียกว่าศาสตราวุธนี่ฮะในตอนที่เมดูซ่ามาโจมตีเรานะครับ ถึงจะ มีสิทธิ์ที่จะรอดได้นะครับ สวยครับวันนี้ เอ หลายเต็มนะฮะ บอกเลยเกมนี้เป็นเกม พี จี ที่เล่นได้ทุนน้อยมากๆนะ ทุนหนึ่งบาท ผมบอกเลยก็เล่นได้นะ เพราะมันปั่นได้ถูกมาก แล้วก็ bet ที่หนักที่สุดของมันคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถือว่าสูงสุดด้วยนะครับ ก็เกมนี้บอกเลยนะฮะ ช่วงแต่ก่อนที่ผมเคยเล่นนะ เป็นเกมที่เล่นง่ายเข้าง่ายนะครับ นี่นะครับเป็นฟีเจอร์สุ่มนะครับ มันจะเป็นคนโทรให้เรานะครับ สุ่มมันก็จะเรียกว่า เหมือนให้ option เสริมของเราในเกมนะครับ อย่างเมื่อกี้เป็นเหมือนน้ำยา เพิ่มเลือดนะครับ เหมือนน้ำยาเพิ่มเลือดนะ ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าหลอด stamina นะครับ ไอ้หลอดที่เราจะเสียทุกครั้งที่เราวิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีหมุนซ้ำแบบนี้นะฮะ หมุนซ้ำหรือนะครับ หรือเป็นเพชรนะครับ ก็จะได้มานะครับ ก็จะได้เพชรเมดูซ่ามานะครับ บอกเลยนะเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับ เพื่อนๆ ผมบอกนะ เล่นไม่ยากนะครับ และก็ ยังสามารถเล่นได้ bet ต่ำๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่าคุ้มจริงๆนะครับ เกมนี้นะ ปั่นได้ยาวๆแน่นอนนะครับ แล้วก็โอกาสเข้า free spin ค่อนข้างจะ ง่ายนะครับ ไม่ถึงกับยากจนเกินไปนะครับ เกมนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่ากราฟิกสวยมากๆนะฮะ ผมก็ชอบกราฟิกเกมนี้ด้วยนะครับ อ่าแบบนี้ครบเพลิงได้ไหมครับ โอ้โห รางวัลก้อนโตเลยครับผม สวยงามครับ เข้ามาเต็มๆเลยรางวัลก้อนโต ห้าสิบบาทนะ ครบเพลิงมา เรียกว่า ลายชัดเจนครับผม ไปกันต่อครับ นี่ก็ผมลองมาปั่นให้เพื่อนๆดูเนี่ย ปั่นสลับเทอร์โบเทอร์โบอะไรได้หมดเลยนะ โอ้โห ชุดนี้ เข้าอีกแล้วครับผมสำหรับรางวัลก้อนโตนะฮะ อู้เต็มๆครับดอกนี้ เก้าสิบบาทเลยนะครับสำหรับ bet เจ็ดบาทห้าสิบนะครับ สวยครับ รางวัลก็โตติดๆกันเลยสองครั้งนะครับ ไปครับผม บอกเลยนะฮะเมดูซ่าเกมนี้เจอผมแล้วหนาวแน่ๆอ่ะได้เข้าเขาเรียกว่าฟีเจอร์ของเกมนะครับสุ่มคนโทรนะครับ อ่าได้มีสิทธิ์หมุนซ้ำนะครับ หมุนซ้ำฟรีๆนะฮะหนึ่งครั้งนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้มีลูกเล่นที่ค่อนข้างที่จะแหวกแนวเหมือนกันนะผมชอบเลยนะฮะแบบนี้นะครับ ว่า เหมือนเขาทำมาเพื่อให้เราได้เข้าไปเจอเมดูซ่าจริงๆเนี่ยโอ้โหสุดโอ้โหแย่เลยครับชุดนี้ นะ ถ้าจังหวะไหนที่เมดูซ่ามาแล้วเราไม่ได้สวนกลับเมดูซ่าเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกนะครับว่าหินจะหายไปเลยนะครับที่เราสะสมมาสองอันนะฮะจะเกือบสามแล้วก็หายนะครับในเกมนี้ก็ ต้องระวังกันนิดนึงนะจังหวะดีจังหวะได้ผมว่าก็มีสิทธิ์ได้นะครับแต่ว่าถ้าจังหวะไหนเล่นไม่ออกเล่นเงียบโอ้ เหนื่อยฮะบอกเลยเกมนี้ ค่อยๆเล่นไปได้นะครับเกมนี้เพราะว่าเกมนี้มันเล่นได้ต่ำสุดที่หนึ่งบาทนะค่อยๆปั่นไปเอาก็ได้นะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องอัดเบ็ดหนักนะฮะ แถมฟีเจอร์ของเกมนี้เข้ามาเรื่อยๆนะมีการสุ่มนะครับ สวยครับตรงนี้ได้เลยอ้าวได้โบนัสสามสิบเลยนะครับถือว่าคุ้มครับชุดนี้ ไปครับ ไปต่อครับ ต่อไปเลยครับตัวชุดนี้โอ้โหเมดูซ่ามาในจังหวะพอดีครับผม ได้ไหมครับได้มาหนึ่งอันพอดีฮะ โอ้เมดูซ่าเข้ามาในจังหวะที่พอดีเลยครับ ได้มาหนึ่งเอามาอีกแล้วครับอย่างนี้ได้โล่ก็ได้สวนเข้าไปนะฮะสองครั้งแล้วนะครับเพชรสำหรับเพชรนะฮะ โอ้ จังหวะมาพอดีฮะเมดูซ่า อีกครั้งเดียวเราจะได้เข้า ฟีเจอร์ของเกมมันแล้วนะครับคือ free spin นะครับหรือในการที่จะไปเข้าต่อสู้ไปฟันกับเมดูซ่านะครับ อ่า มาดีมาดี อุ้ยยังไม่มานะครับเหลืออีกหนึ่งครั้งนะเมดูซ่าโผล่มาแบบนี้มีสิทธิ์จะมาเหมือนกันนะ สวยครับผมตรงนี้ได้ไหมได้ครับผม สามครั้งนะอย่างที่ผมบอกนะได้เข้ามาฟันเมดูซ่านะในการหมุนสิบรอบนะครับในการหมุนสิบรอบนี้ต้องฆ่าเมดูซ่าให้ได้นะถ้าฆ่าไม่ได้นี่คือจบเลยนะครับ free spin จะไม่เกิดนะครับ ต้องหมุนนะครับเกมมันจะต้องหมุนให้ได้เป็นอาวุธเท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับขวานโล่ดาบนะครับหรือว่าตัวขุนศึกเองนะครับ แล้วเมดูซ่าจะสามารถโจมตีเราด้วยนะฮะเมดูซ่าจะทำการเขาเรียกว่าสาบเราให้เป็นหินนะฮะจะสาบแถวของเราให้เป็นหินนะครับแต่ถ้าเมื่อหินนั้นแตกมาเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นวายทันทีนะครับบอกเลยนะถ้าหินแตกเมื่อไหร่นะเมดูซ่าเจ็บตัวแน่นอนนะครับ โอ้สวยงามครับผมคูณสามนะฮะแบบนี้ นี่ฮะมันจะคูณเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับบอกเลยนะฮะว่ามันดีกับตัวผู้เล่นเองนะฮะเพราะว่ามันทำให้เราได้รายที่ต่อเนื่องนะครับโอ้แบบนี้นะฮะ ยาวไปครับแบบนี้ผมว่าเข้าเต็มๆฮะรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วครับผมแถม ได้โจมตีเมดูซ่าด้วยนะครับตามคะแนนเลยนะครับ โอ้โหสวยงามครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเข้ามาเน้นๆในเกมนี้ โจมตีเมดูซ่าไปครับชุดเดียวตายฮะโอ้โหสวยงามครับ แล้วก็จะมาได้หมุนรับรางวัลห้าครั้งนะครับโดยหมุนรับรางวัลนี้เราจะปั่นโล่นะครับ คู่ได้ตั้งสิบเอ็ดครั้งเลยเนี่ย เราจะปั่นโล่นะครับแล้วเราจะได้ตัว วาย ตามจำนวนที่เราปั่นโล่ได้นะครับบวกเข้าไปอีกนะครับแบบนี้โอ้โหรางวัลก็โตอีกแล้วครับ โอ้จัดเต็มจริงๆฮะเกมนี้บอกเลย นะครับจัดเต็มจริงๆฮะโอ้โหรางวัลก้อนโตแตกเป็นว่าเล่นเลยนะครับ อีกสิบครั้งเหลือๆครับแบบนี้ มาครับมาหมุนวายกันต่อครับมาครับ โอเคหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะไม่เป็นไรครับ สวยงามครับรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะฮะ ทุกชุดทุกดอกนี่รางวัลก้อนโตหนักๆเลยนะครับ สวยงามครับผม ไปครับเหลืออีกแปดครั้งนะฮะมาดูครับจะได้วายเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันจะเป็นการสุ่มนะครับ สวยครับ โอเคไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อเลยฮะ ไอ้นี้วายมากี่ตัวเอ่ยมาสองตัวเท่านั้นครับแต่ก็มีลายได้ต่ออยู่ครับไปเรื่อยๆครับตรงนี้ บอกเลยนะฮะกำไรมาได้ง่ายๆเลยนะเกมนี้ไม่ต้องใช้เวลามากนะอู้สวยงามครับวายเข้าทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย หกเก้าตัวเลยนะครับโอ้โหรางวัลก้อนโตชัดๆอีกแล้วฮะ เกมนี้บอกเลยนะรางวัลบวกยับนะครับ อู้สองร้อยสิบเก้าบาทรางวัลเมกานะเข้าเต็มๆเลยสำหรับตัววายที่มาบวกให้ทั้งหมดเก้าตัวนะครับ โอ้กำไรเห็นเห็นฮะ สวยครับผมเกมนี้ บอกเลยนะใครที่มองหาเกมเรียกว่าแนวแบบนักรบนะฮะแนวต่อสู้นะบอกเลยเกมนี้ไม่ควรพลาดนะของค่าย พี จี นะครับ นะฮะก็มีทดลองให้เล่นในเว็บของผมแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะไปลองปั่นเล่นกันก่อนเนี่ยมีในตัวทดลองเล่นแล้วนะครับไม่ต้องฝากไม่ต้องเปิด user นะครับไปลองปั่นกันดูได้นะครับแต่ก็ฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับเว็บนี้เลยนะฮะ เข้าเต็มๆครับสามครั้งครับ ยาวไปชุดนี้ โอ้โห รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผม มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ รางวัลก้อนโตชุดนี้นะ สวยงามครับผม เหลืออีกสองครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้นะฮะแตกยับยับนะผมบอกเลยนะฮะ ไปครับ เหลาดาบ เหลาดาบฮะ สองครั้งครับ มับ มับ โอเคครับผม ครั้งสุดท้ายนะฮะ มาดูกันนะครับ บอกเลย free spin เกมนี้ผมบอกเลยมันแปลกกว่าเกมอื่นนะฮะ แล้วผมคิดว่ามัน มันดีนะ แบบนี้นะครับ มันทำให้เราได้ลุ้นหลายๆรอบดีนะครับ อ่ะ โอเคครับ จบไปสำหรับ สิบห้า การหมุนนะครับ ได้กำไรมาทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะเกมนี้ บอกเลยนะฮะ เข้า free spin ง่าย ได้ต่อสู้กับเมดูซ่าด้วยนะครับ แล้วก็เรียกว่า มีโชคกันแน่นอนนะครับ
สำหรับใครที่ชอบนะฝากกด subscribe นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันเกมใหม่เกมหน้านะครับของค่าย พี จี สวัสดีครับ